นี่นี่ อีกคนนึงก็กำลังหลุ่นไปน้ำรถครับผม
เทคนิค
เขียนคิวคิวตกล่องนะ
ยัง
คือวันนี้ก็ไม่สบายใช่ไหมครับ ก็กินยานอนเพราะว่าเดินเดินทางมาด้วยเนาะ
อ๋อ ใช่
ทีนี้ก็ไปซื้อของไปทำบุญพรุ่งนี้
ใช่ ก็ให้น้องไปช่วยซื้อด้วย
อืมมื้ออื่นวันเกิดเพิ่นครับ
หลายๆอย่าง ใช่ แล้วก็มีแบบ แม่แม่พี่พี่ๆเขาฝาก มาทำบุญด้วยค่ะ ก็เลย ก็ถือว่าเป็นอะไรนะ เป็นอาสาเนาะ พาพี่น้องเฮ็ดบุญ ก็วันคล้ายวันเกิดพรุ่งนี้
ครับ
ก็ครบ สามสิบโอ้โหเลขสามแล้ว
ไม่ใช่พรุ่งนี้แล้วอีกสามชั่วโมง
ฮะ
อีกสามชั่วโมง
อีกสามชั่วโมงค่ะ
อีกสามชั่วโมงก็สิได้ Happy Birthday
ก็ครบ สามสิบ สามสิบปีบริบูรณ์แล้วปีนี้
ครับ
อุ้ยใส่ชุดไม่สวยเลยอะวันเนี้ย
เออ
ก็ทุกอย่างปีแต่ว่าปีนี้หนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกไม่ตื่นเต้นอะไรเลยนะ
มันเราได้ทำงานทุกวันไง
ใช่ใช่
ได้เจอได้เซอร์ไพรส์ได้
เรา
นั่นทุกวันอยู่แล้ว
เราแต่หนูรู้สึกว่าหนูแบบว่าอะไรนะ ห่วงห่วงสุขภาพตัวเองแล้วว่าห่วงงานว่า เราจะไหวกับการทำงานไหมอะไรอย่างนี้มากกว่า
อืม
เพราะว่าก่อนก่อนที่จะเข้า หนูเป็นอย่างนี้มาประมาณห้าวันแล้วเนาะสี่ห้าวันได้แล้วอะเออ
อืม
มันก็รู้สึกว่าเราห่วงสุขภาพมากกว่า มันแต่แต่มันฝืนฝืนมากไม่ได้เพราะว่าอากาศด้วยอากาศเปลี่ยนแล้วก็ก่อนหน้านี้แบบที่หนูไปชลบุรีไปอะไรฝนมันก็ตกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แบบ ก็เลย รู้ว่าตัวเองแบบไม่ไหวอะไร แต่ก็เป็นที่พรุ่งนี้แต่เช้า
ครับผม
ค่ะ
มึงเขียนคิวแล้วล่ะปะ
เขียนแล้วทั้งตกลอง
เดี๋ยวค่อยไปเหงาไหมตอนหอดงาน
ใช่
เนี่ยทุกคนครับว่าเวลามันมีค่าแค่ไหน
นี่ดูข้างหน้านี่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรวางเต็มเลย
อืม
มี อันนี้ก็อยู่บนตักนะคะ ก็จะเป็นสภาพนี้ ทั้งหมด จะเป็นอีหยังแน่
เบิ่งนะเวลามันมีค่าขนาดไหน เออ จะมีใครจะรู้ไหมเวลาที่แบบ เราสนุกเราเล่นคอนเสิร์ตเราพาทุกคนยิ้มหัวเราะ แต่ บางนาทีเราก็ต้องแบบ นอนกองกันอยู่ อยู่บนเก้าอี้
ตามภาพนั่นแหละ
รอขึ้นเครื่อง
อันนั้นไม่ได้สร้างภาพนะคะ อันนั้นหยกแอบถ่าย
อืม แต่แต่ก่อนเนี่ย พี่ก็แบบนี้นะบางทีคือเรา